สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2558 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังอยู่ในความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ ก็มองแรงกดดันหลักมาจากเรื่องประเด็นของกรีซที่ใกล้เข้าสู่ช่วง deadline วันที่ 30 มิถุนา แต่ว่าดูเหมือนว่า ในส่วนของความคืบหน้าของการเจรจาเนี่ยจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้เนี่ยธนาคารพาณิชย์ของกรีซจะหยุดทำการต่ออีก1วันนะคะ หลังจากเงินช่วยเหลือสภาพคล่องฉุกเฉินหรือว่า ELA ไม่เพียงพอนะคะ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของกรีซเนี่ย จะขอทำประชามติว่าจะรับเงื่อนไขของกลุ่มเจ้าหนี้หรือไม่นะคะ ซึ่งโพลล่าสุดเนี่ยมีราว 57% ที่ยังปรารถนาให้กรีซอยู่ในกลุ่มยูโรโซนนะคะ ก็ดูเหมือนคล้ายๆกับการผลักภาระหน้าที่ไปให้กับ ทางประชาชนแทนนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องก้าวผ่านวันที่ 30 มิถุนายนนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งตัวการทำประชามติกำหนดจะมีขึ้นในวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะณ ปัจจุบันเนี่ยความคืบหน้าต่างๆค่อนข้างที่จะ ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลกันค่อนข้างมากว่าจนในนาทีสุดท้ายแล้วเนี่ยกรีซจะ default หนี้หรือไม่นะคะ ส่วนในประเด็นตัว ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองเนี่ยมีความเห็นจากประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในวันที่ในเดือนกันยายนนี้มีมากขึ้นนะคะ หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องนะคะ ส่วน movement ในทางภูมิภาคของเรานะคะ ประเทศจีนเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงเป็นครั้งที่ 4 ของปีนี้นะคะ หลังจากการลงทุนของภาครัฐส่งสัญญาณการชะลอตัวนะคะ ก็ เป็นเรื่องของนโยบายที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับทางฝั่งตะวันตกสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามาอย่างน้อยก็ช่วย หนุนในแง่ของการ รองรับหรือว่า cushion ตัวปรับตัวลงของตลาดนะคะ ซึ่งวันนี้คิดว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งประเด็นของกรีซเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่ น่าจะยังมีความไม่แน่นอนมาก แล้วก็สร้างความผันผวนหรือว่าหวาดหวั่น ให้กับนักลงทุนได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอิงทางด้านขาลงไปนะคะ ซึ่ง มองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนค่อนข้างจะมองประเด็นของกรีซอยู่ในระดับที่น่าจะเป็นตัวจำกัด upside นะคะ แต่อาจจะเป็นลักษณะของการมองโลกในแง่ที่ค่อนข้างดีนะคะ ประเมินความเสี่ยงที่ดูจะต่ำเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความไม่แน่นอนตรงนี้ยิ่งมีมากขึ้นในกรอบระยะเวลาที่ลดน้อยลงแค่วันถึง2วันตรงนี้เนี่ยคิดว่าความผันผวนในตลาดการเงินน่าจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มองแรงกดดันเนี่ยค่อนข้างมากถ้ามองระดับ PE ของไทยเราตอนนี้ถือว่าไม่ได้ถูกมากนักนะคะ forward PE อยู่ที่สูงกว่าระดับ 15 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงทางลงนะคะ ในกรณีฐานหรือว่า base case ของเราเนี่ย downside น่าจะอยู่ที่ระดับ 1,477 จุดนะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ตอนนี้ระยะสั้นก็มองดูสถานการณ์ของกรีซก่อนเพราะฉะนั้นก็ตั้งจุดถอยเอาไว้ดีกว่านะคะ 1,500 จุดหลุดเมื่อไหร่หยุดไว้ก่อนนะคะรอดูสถานการณ์ต่อนะคะ ในส่วนของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นคงตัว EGCO BDMS แล้วก็ Asian Property ไว้นะคะตัวหุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance นะคะมีแล้ว3ตัวนะคะ NPP ว2นะคะ RCI ว2แล้วก็ CMO ว1นะคะหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ นำเสนอหุ้นเพิ่ม2ตัววันนี้นะคะตัวแรก CSS นะคะตัวนี้เนี่ยคาดหมายกำไรไตรมาสที่2เพิ่มขึ้น Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะจากงานประมูลด้าน IT ของภาครัฐนะคะซึ่งเป็นธุรกิจใหม่แล้วก็ส่วนแบ่งจากบริษัทย่อยนะคะ Neon Walks นะคะที่ เริ่มรับรู้ในไตรมาสที่2นะคะในส่วนของธุรกิจติดตั้งระบบโทรคมนาคมยังมีการเติบโตที่ดีนะคะโดยล่าสุดได้งาน DTAC เข้ามา500ล้านบาทนะคะก็จะรับรู้ในปีนี้ให้เข้าซื้อที่ 5.85 บาทรอทำกำไร 6.10 บาทนะคะตัดขาดทุน 5.60 บาทนะคะตัวที่2เป็นเมเจอร์นะคะตัวนี้เนี่ยราคาหุ้นเมื่อวันศุกร์ดีดกลับขึ้นมาปิดที่ระดับสูงสุดของวันนะคะในขณะที่ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในไตรมาสที่2หลายเรื่องทำรายได้สูงนะคะแล้วคาดว่าน่าจะต่อเนื่อง มีอีกหลายเรื่องเด่นเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะคะให้ตั้งถอยนะคะรอรับซื้อที่32บาทนะคะรอทำกำไร 33.50 บาทแต่ขาดทุน 30.75 บาทนะคะส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น Asian Property บ้านปูหรือว่า TMB นะคะส่วนหุ้น SBL นะคะสถานะ Short Sell VGI ยังคงถือสถานะต่อเช่นเดียวกันค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ